ผมก็ตั้งชื่อเป็น Yellow พันธุกถ้า ปลูกมา
อันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะเป็นไซส์
คือระยะปลูกที่ดีคือควรปลูก แบบแต่อย่างพวกที่มัน
ปกติเรากินฮันนี่ ซึ่งอันนี้
ผิวมันหนักที่ ที่นอนสี่แยกครับคือมันทำงานง่ายขึ้น ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ละถ้าฉีดส่วน เรา นั้น เขาเนี่ยเจอพวกนี้ ยีสต์ทำงานได้ perfect ที่สุด
มูลนิธิ Sangsan Anakot Yawachon นะคะ เราทำงานเพื่อที่จะสนับสนุนเยาวชนชนเผ่าพื้นเมือง ให้มีภาวะผู้นำและสามารถลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชนได้ ที่ผ่านมานอกจากเราจะได้รับการสนับสนุนจากองค์กร Foundation for Electoral System ในการทำงานเรื่องแนวคิดเรื่อง Media Literacy หรือการรู้เท่าทันสื่อเรายังทำงานในเรื่องของการวิจัยนะคะ เรามีงานวิจัย Feminist Participatory Action Research ในเรื่องของการพัฒนาสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติสำหรับเยาวชนที่เป็นชนเผ่าพื้นเมืองโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงและบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ จากงานวิจัยนะคะ เราพบว่าชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดภาวะภัยแล้ง น้ำท่วม ดินถล่มนะคะ แล้วสิ่งที่ส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อวิถีชีวิตชนเผ่าพื้นเมืองก็คือ ภาวะที่เราพึ่งพิงธรรมชาตินะคะ และเมื่อธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง ต้องการองค์ความรู้ไม่ว่าจะมาจากพื้นฐานที่สั่งสมมารวมถึงพัฒนาการวิวัฒนาการเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำไปสู่การเตรียมตัวที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นนะคะ องค์กรของเราหลังจากที่ได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ เจ เอส หรือ Foundation for Just Society นะคะ เราสามารถที่จะทำให้เยาวชนลุกขึ้นมา เข้าใจตระหนักและเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เราจึงมีโครงการพัฒนาเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองผู้นำขึ้นมา และเรายังได้รับการสนับสนุนจากองค์กร Partners Asia นะคะ ที่ทำให้เราได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ เรามาที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนนะคะ กับน้องๆเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองแกนนำ ห้า ชุมชน จาก สาม จังหวัดได้แก่จังหวัดตากนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะมาเรียนรู้นะคะ การสั่งสมวัฒนธรรม การใช้ฐานทรัพยากรธรรมชาติ และภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นเมือง ในการทำธุรกิจกาแฟ ทำไมจึงเป็นกาแฟนะคะ ปัจจุบันค่ะผลกระทบจากการทวงคืนผืนป่าทำให้ชุมชนไม่สามารถที่จะทำไร่หมุนเวียนได้ดังเดิมนะคะ แต่ชุมชนมีป่านะคะ เราเลยมีความคิดว่าถ้าแม้เราเพียงแต่มีองค์ความรู้นะคะ อย่างรอบด้านในเรื่องของกาแฟ อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง สามารถลุกขึ้นมายืนหยัดนะคะ เพื่อที่จะทำธุรกิจเพื่อชุมชนของตัวเองได้ เราจึงพาน้องๆทั้งห้าชุมชน มาเรียนรู้กระบวนการทำกาแฟ โดยพี่น้องที่ประสบความสำเร็จจากการทำกาแฟซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองม้งนะคะ ชุมชนนี้นะคะ ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญา องค์ความรู้ที่สั่งสมมากว่า ห้าสิบ ปีนะคะ ให้น้องๆเยาวชนของเราเกิดแรงบันดาลใจ เกิดความรู้และมีต้นทุนเป็นเมล็ดพันธุ์และต้นกาแฟกลับไปยังชุมชนตัวเอง หลังจากนี้นะคะ เรามีความคาดหวังว่าน้องๆจะสามารถใช้ต้นทุนที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้หรือเมล็ดพันธุ์กลับไปทำงานในชุมชนของตัวเอง และเราจะสนับสนุนให้น้องๆทำงานได้อย่างต่อเนื่อง
พลังงานเพื่อนอ่ะเม็ดพวกนั้นจะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือมันข้ามกันเลย แต่อันนี้คือใส่ในถุงปุ๊บแล้วเอาตอนที่มันหลักๆผมจะใช้ฮาริโอเนาะมันมีเหตุผลว่าฮาริโอมันออกซับแยกเขาจะซับเฉพาะน้ำที่ลง แล้วก็เผื่อปริมาณที่หาย
พอมาเรียนรู้กระบวนการนะคะก็คือแบบ เอ่อที่ขุนชั้นเคียนนะคะก็คือร้านกาแฟแล้วก็พี่เขาอะสอนในทุกๆกระบวนการเลยแล้วก็ได้สิ่งที่ให้เรียนรู้แรกๆเลยก็คือ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะกว่าจะมาเป็นผงกาแฟให้เรามาเอ่อกินกาแฟอะไรเงี้ยค่ะก็เห็นว่ามันมีการใส่ใจแล้วก็มีรายละเอียดทุกๆขั้นตอนเลยเริ่มตั้งแต่แบบปลูกที่พื้นที่ยังไงความชื้นเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ที่เหมาะสมสำหรับกาแฟที่มันจะออกมาแล้วเป็นผลยังไงเงี้ยค่ะเพราะว่าเมล็ดกาแฟแต่ละแต่ละแบบเนี้ยมันมีผลต่อรสชาติเงี้ยค่ะเมล็ดกาแฟที่มีความชื้นเท่านี้เมล็ดกาแฟที่มีความหนาแน่นเท่านี้อะไรเงี้ยมันมีผลหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอแบบผ่านกระบวนการเติบโตแล้วใช่ไหมคะเป็นเมล็ดกาแฟปุ๊บอะแล้วมันก็จะมีการกระบวนการคัดเมล็ดอีกอะไรเงี้ยแล้วเวลาคัดเมล็ดเนี่ยก็เลือกอีกว่าแบบแบบไหนที่มันจะโอเคแล้วแบบไหนที่รสชาติที่แบบ เอ่อดีที่สุดสำหรับ ตัวเราที่ดื่มแล้วก็ผู้บริโภคอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะใช่มันมี detail เยอะมากเลยมันไม่ใช่แบบบอกแค่ว่าขั้นตอนหนึ่งสองสามเป็นอย่างนี้นะแต่บางถึงว่าเขาแบบบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนว่าแบบกว่าจะมาเป็นรสชาติแบบนี้ที่เรากินกันน่ะ แล้วก็มันเป็นมันมันดูแลยังไงแล้วมีรายละเอียดยังไงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รสชาติของกาแฟที่นี่ก็แบบ เอ่อดีมากแล้วก็แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะด้วยอะค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็คือแบบที่มากันนะคะคือแบบไม่ใช่แค่แบบชวนแม่สำแลบชุมชนเดียวแต่ว่ามีเพื่อนๆจากหลายๆชุมชนด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นแบบที่ยาเพอด้วยแม่อุมกี่ด้วยปังทองด้วยแล้วก็รวมไปถึงหนองทิศนายค่ะซึ่งชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองที่ของเพื่อนๆของเราเนี่ยก็มีความเหมาะสมแหละในเรื่องของแบบการปลูกเอ่อมีความเป็นไปได้ที่แบบมีการปลูกเอ่อเรื่องกาแฟด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนของเราเนี่ยสามารถแบบไปเพาะกล้าในแบบชุมชนของเขาเองเนี่ยก็จะมี เอ่อกาแฟที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองนั้นๆอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออถ้ามองไปอีกสองปีหรือสามปีข้างหน้าเราอาจจะได้กินกาแฟในรสชาติของเอ่อชุมชนบ้านที่ยาเพอชุมชนบ้านปางทองอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นในจุดนี้เนาะแล้วก็ในในการศึกษาดูงานครั้งนี้ก็แบบนอกจากแบบแค่มาศึกษาดูงานกาแฟอะค่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยมากๆเลยที่เรา มีโอกาสได้มาเจอกับเพื่อนๆเอ่อที่หาโอกาสเนาะที่แบบจะมาเจอกันได้ยากเพราะว่าเราอะอยู่ต่างชุมชนกัน แล้วก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนสถานการณ์ว่าแบบเอ๊ะในชุมชนตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะว่าที่เราเผชิญกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบ เรื่องเศรษฐกิจที่มันแบบเยอะอย่างเงี้ยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วรวมไปถึงแบบการการมาแลกเปลี่ยนว่าแบบงานวิจัยเอพาที่เราทำก่อนหน้านี้ว่าแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันแบบว่า มันนอกจากพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะได้มาเจอกันคุยกันแลกเปลี่ยนกันแล้วเงี้ยค่ะมันก็เหมือนมีการเสริมพลังกันให้กำลังใจกันด้วยว่าไปต่อจากจุดนี้ปุ๊บอะชาร์จแบตแล้วนะแล้วก็ไปต่อกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มากกว่านั้นคือในเรื่องของกิจกรรมครั้งนี้มันก็มีเรื่องของ well-being ด้วยเนาะแบบให้มีการส่งเสริมให้ดูแลตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองอะค่ะก็มีกิจกรรมแบบวิ่งเทรลขึ้นดอยกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้บ่อยๆเพราะว่าเราเราไม่ไม่ใช่แบบอยู่ๆก็อยากไปวิ่งคนเดียวก็ยากอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้ามีเพื่อนมันก็จะรู้สึกสนุกมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนเรียนรู้ไปด้วยพักผ่อนไปด้วยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เสริมกันเสริมพลังกันไปด้วยในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะอืม
จากการที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟ กับพี่มูลนิธิ Sangsan Anakot Yawachon นะคะ รู้สึกดีใจ รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกแบบ หลาย ๆ อย่างรวมกันเลย เพราะว่ามันทำให้เราแบบได้เปิดมุมมองใหม่ ๆ โอกาสใหม่ ๆ ได้เรียนรู้ได้เห็นอะไรใหม่ ๆ แล้วมันทำให้เราแบบมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นไปอีกว่า เราอยากทำอันนี้ เราอยากลงมือแบบนี้ แล้วก็ยิ่งเราได้มาเห็นเกี่ยวกับกาแฟ เราอยากแบบกลับไปลงมือทำไปปลูกเลยแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกแบบดีมาก ๆ แล้วก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือ รู้สึกดีที่ได้มาแบบ เรียนรู้แล้วก็ได้มาเห็นมุมมองใหม่ ๆ เกี่ยวกับอ่าพี่ๆมูลนิธิ Sangsan Yawachon เราได้เห็นว่าเราเป็นคนคนหนึ่งถ้าเราอยู่แต่ข้างในเราก็จะไม่รู้อะไร แต่พอเรามาอยู่ข้างนอกเราก็จะได้เห็นว่าวิถีชีวิตของเรามันเป็นแบบนี้แล้วเราต้องแก้ยังไงมันถึงจะดีขึ้น หรือว่าการเกษตรหรือว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเราต้องเราต้องเปลี่ยนแปลงกับมัน เพื่อที่แบบถ้าจะให้คนรุ่นเก่าๆเขาเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆ แต่ซึ่งเราเราได้เป็นคนรุ่นใหม่เราได้มาเห็นเราได้มารู้แล้ว มันทำให้เราแบบมีใจที่จะแบบอยากไปสร้างสรรค์ต่อไป พัฒนาต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
การมาเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของของเรา เพราะว่าปกติแล้วที่บ้านมันไม่ค่อยมีคน ปลูกกาแฟแล้วเอามาเป็นแบบทำเป็นธุรกิจอย่างเงี้ยครับเขาปลูกแบบขายลูกเชอรี่ขายผลสดอย่างนี้นะมันทำให้ เราได้เรียนรู้ว่า เออถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเรากลับไปทำไปปลูกแล้วก็ไปรวมกลุ่มให้มันไปเกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรา ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งถ้าเรามีเศรษฐกิจของชุมชนที่เราแบบมันมีวิสาหกิจชุมชนมีกลุ่มปุ๊บอย่างเงี้ยจะทำให้เราแบบ ไปต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลางที่เขามาซื้อมาขายไปที่เขามันจะมาขายในราคายังไงก็ได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็กับปลูกกาแฟที่นี่ก็คือแบบเขาก็ดูแล มันมีระบบการดูแลแล้วก็มันมี การจัดการ ในเรื่องของทรัพยากรที่ดีนะครับในส่วนของ ของเราบางที ที่มันมีปัญหาทุกวันนี้ก็คือแบบ มันเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับมันอาจจะ อยู่ที่ว่าการดูแลของเรา ไม่ถูกต้องแล้วก็อาจ จะมีผลต่อเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนด้วยนะครับแล้วก็เพราะว่ามันมีพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวเข้ามาในชุมชนของเราเยอะมันทำให้มีป่ามันลดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับมันทำให้อุณหภูมิในชุมชนของเราอาจจะร้อนขึ้นแล้วก็เราต้องหา ที่ปลูกกาแฟหรือว่าที่มันมีความรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์และชื้นมากขึ้นอย่างนี้นะครับ
อันนี้มันก็เป็นความรู้ที่ใหม่มาก เพราะว่าเรา โดยปกติเรา ไม่เคยทำอยู่แล้ว แล้วก็เราไม่ใช่คนที่เป็นคอกาแฟจริงๆ แล้วก็ กิน ถือว่ากินเฉยๆนะ แล้วก็พอมานี้เราต้องได้เรียนรู้ตั้งแต่การดมกลิ่น การชิมรสชาติ ทำให้แบบ ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะ ทำให้ตอนชิมแรกๆก็แยกไม่ออก ต้องชิมหลายๆรอบ แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชุมชนที่นี่กว่าจะมา ถึงการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวการแปรรูปกาแฟขนาดนี้ก็ ก็อยู่ที่ มุมมองแนวคิดการพัฒนาของผู้นำที่นี่ด้วยเกิดการรวมกลุ่ม เป็นชุมชนที่เข้มแข็งที่ เลยทำให้แบบ มาถึงตรงนี้ได้ ซึ่งก็ ทำให้เรามีมุมมองแนวคิด ที่แบบจะเอาไปปรับใช้กับในชุมชนตัวเอง คิดว่าต่อไปก็จะไปคุยกับชุมชนว่าเออถ้าใครสนใจก็อาจจะมีการ อยากให้เกิดการรวมกลุ่มแล้วก็มาทำกาแฟ แล้วก็ การผลิตเองก็จากการมาดูงานที่นี่ใช่ไหมการผลิตกาแฟไม่ใช่แค่การผลิตกาแฟพอมันมีเรื่องการท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมันก็เพิ่มอาชีพให้คนที่นี่ได้หลายอย่าง
ในในความรู้สึกที่เราได้มาเรียนรู้กระบวนการผลิตกาแฟก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าใน การผลิตกาแฟมันมีอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งจบอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมันมีแรงผลักให้เราสามารถที่จะกลับไปนำ นำนำไปต่อยอดใน ในชุมชนของเราอะค่ะ
ถ้าจะไปพัฒนาชุมชนได้ก็ เราแบบ เอาผลิตภัณฑ์ของเราแบบเพิ่ม เราแบบให้เราคิดแบบ ให้เราเพิ่มมูลค่า ของแบบ กาแฟหรือว่า ไอ สตรอเบอรี่ที่เราปลูกก็ได้นะคะ โดยนำอ่า แนวคิดของเขามาใช้ มันก็มีแบบหลายคนอยู่นะคะที่แบบยังมีกาแฟอยู่เงี้ยค่ะ ถ้าเราแบบมาแปรรูปของเราเองได้เงี้ยค่ะทำเป็นเมล็ดกาแฟของเราได้ก็อาจจะเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนด้วยค่ะ
อันนี้ อันนี้พวกเบอร์บอน แล้วบางทีเราจะห้องซับคือจุก จุกมาแบบไหน บิก้านี่มันแปรรูปถึงประเดี๋ยวมันล้ำเลย
เราไม่ได้ให้ความสำคัญเพียงแค่องค์ความรู้ที่น้องๆสนใจอยากจะเรียนรู้เท่านั้นนะคะ องค์กร Sangsan Anakot Yawachon ของเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลกันและกันและก็การส่งเสริมสุขภาวะเรามาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติปุยสุเทพนะคะเราได้มีโอกาสพาน้องๆไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติได้มีโอกาสเดินป่าได้มีโอกาสชมนกนะคะและในขณะเดียวกันพวกเราให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายเราได้วิ่งเทรลด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้เองค่ะมันสอดคล้องเป็นเนื้อเดียวกันก็คือว่าเราต้องการเห็นคนรุ่นใหม่นะคะตระหนักถึงภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นเมืองและสามารถ adapt นะคะหรือพัฒนาเพื่อที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในขณะเดียวกันการที่เราเป็นนักต่อสู้เราดูแลกันและกันให้ปลอดภัยในการทำงานทั้งในระดับชุมชนในประเทศและในระดับนานาชาติแต่ในขณะเดียวกันเราก็ดูแลร่างกายของเรานะคะเรามีทีมวิ่งเชียงใหม่ Front Runner นะคะที่จะสนับสนุนให้ผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองผู้หญิงที่มีความหลากหลายทางเพศและคนที่สนับสนุนของพวกเราเอ่อและคนที่สนับสนุนพวกเราให้ลุกขึ้นมาร่วมกันดูแลทั้งร่างกายและก็สร้างชุมชนของคนที่ให้ความสำคัญกับสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองและความเป็นธรรมทางเพศ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะในสามวันมานี้ยังเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองได้รู้สึกว่าเรานะคะซึ่งเผชิญกับข้อท้าทายไม่ว่าจะเป็นนโยบายของภาครัฐการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือเรื่องที่ส่งผลกระทบรุนแรงอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการเข้ามาของภาคธุรกิจขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโครงการผันน้ำไม่ว่าจะเป็นเขื่อนหรือแม้กระทั่งนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือการทำเหมืองแร่ในหลายชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการให้เยาวชนเข้มแข็งตระหนักถึงปัญหาและร่วมมือกันในการที่จะต่อสู้ การคิดนะคะวิเคราะห์ปัญหายังไม่เพียงพอเราต้องการนำไปสู่ทางออกและทางออกอย่างหนึ่งของคนรุ่นใหม่ที่สนใจก็คือเราจะใช้ช่องทางออนไลน์เราจะใช้ทุนทรัพยากรมาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยที่เราไม่ละทิ้งการต่อสู้เพื่อสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองได้อย่างไรนะคะและน้องๆก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าภายในสามวันนี้น้องๆมีคำสัญญามีคอมมิชเมนต์ที่อยากจะกลับไปนำความรู้ไปแบ่งปันกับผู้หญิงซึ่งเป็นสมาชิกในชุมชนและร่วมมือกันนะคะพิสูจน์ว่า จากวันนี้ต่อไปเราจะสามารถเข้มแข็งขึ้นได้และสามารถที่จะต่อสู้เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและนโยบายรวมถึงผลกระทบจากการทำธุรกิจขนาดใหญ่ขอขอบคุณองค์กร Partner Asia ที่สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เราได้มาดูแลกันและกันได้ได้เรียนรู้ร่วมกันขอขอบคุณ Foundation for a Just Society ที่ทำให้มูลนิธิสร้างสรรค์อนาคตเยาวชนสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและขอขอบคุณ Foundation for Electoral System หรือ ไอ เฟส นะคะที่ทำให้เราได้ใช้เครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีในการที่จะรณรงค์เปลี่ยนแปลงสังคมขอบคุณมากค่ะ